ไหนครับ เอาเสื้อผ้ามาเร็วๆ เลือกเสื้อผ้าเร็วๆมา ช่วยป๊าหน่อย ป๊าจะเอาเสื้อผ้าเร็วๆซัก อะไรของเร็วอีก นี่อะไร
ตัวไปเหรอ
ใช่ไหมอีกครับ
นี่
อ่า มา เอามาอีก โอ้
วะดุดุไปดุสิอืมอืม
นี่อะไรอ่ะ โอ้ย เสื้อตัวใหม่เลยเหรอ เสื้อตัวใหม่เหรอป๊าว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซักเครื่องดีกว่า
โอเค
เอาเสื้อตัวเก่าก่อน นู่นสีเลสอ่ะ
เอาตัวตัวใหม่ออกต่อ
ค่ะเอาเสื้อตัวใหม่วางก่อน
ไม่ที่หมาเลย
อ๋อ นี่อะไร ผ้าเช็ดตัวด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ ว่ากี่ตัว
อืมทำไมเสื้อผ้าเดียวเต็มตะกร้าเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้ซักไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า เรามาช่วยกันดีกว่า ถุงเท้าใครเนี่ย
ดาวแม่แม่ อืม
โอ้มีชุดปิกาจูด้วยเหรอ
อืม
ชุดปิกาจูแยกยังไม่ซักลูกชุดปิกาจูเดี๋ยวซักมือเอา มา มีอีกไหม โอ้ยมีชุดลูฟี่ด้วย ชุดเงาะป่าด้วย <laughs>
ต้องไม่โดโดไหม ว่าไหนอ่ะ
ครบแล้ว
อีวะอีวะอีวะ
อยู่แล้วเหรอ
ใช่
วันนี้คือมื้อที่ วันนี้คือวันที่สองนะครับผม วันนี้ป๊าป๊าทำทำอะไรให้กิน
เจ๊โตโตปะเจ๊วะ
ข้าวผัดหมูทอด ใส่ ใส่อะไร
มาจ้า
เป่าก่อน
เอามาด้วย
<laughs> หิวแล้วเหรอ โอ้ยเอามาป๊าป๊าเป่าให้นี่ดูก่อนดูกันก่อน
อีวะอีวะ
นี่ข้าวผัดหมูทอด
อีวะอีวะอีวะ
เอาป๊าป๊าเป่าก่อน
นี่ตัวนี้ไก่เมาตี้ ตัวนี้ไก่ติดนะเอาว่าไก่เมาตี้
ครับ ชิม เป็นไง สู้ไว้แม่ได้ไหม
ได้
สู้ได้เหรอ
ได้
<laughs> อันนี้ผัดมั่วเนี่ย ทุกทีแม่แม่เขาจะทำแม่ฝนจะทำให้น้องเดลกิน เป็นไงครับให้กี่คะแนน
มาที่ที่ไปที่เจอไงเจ
โอ้ทุกคะแนนเลย
แม่ป๊าป๊าจับให้เราหน่อย
มันร้อนใช่ไหมลูกเดี๋ยวป๊าป๊าเป่าให้ เพิ่งลงมาจากกระทะเลยนะเนี่ยวันนี้ไม่มีคนถ่ายให้ ป๊าป๊าก็เลยต้องถ่ายเอง กินกันไหมอ้าวแครอทหล่น
และไอ้ตัวใจที่เจ๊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 
<laughs> ผักมีวิตามิน แล้วไงต่อ
อ่ะไอ้ตัวใจที่เจ๊ วันดูดู
โอ้เอาแค่ละ
อาปะ
อยาก
ไอ้ตัวใจที่
<laughs> ผักมี
จะไงอ่ะ
วิตามิน
แม่
ไม่ต้องกิน
ไอ้รถดี
ของแพง
โอเค
อ้ำ แฮ่วันนี้มีข้าว มีหมูทอดมีแครอท มีน้ำมันหอย น้ำปลาน้ำตาลกระเทียมน้ำมันเย่กลายเป็นข้าวผัดหมูเฮียงทอง อร่อยไหมครับบอกหน่อยอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
หรอ
ที่เจ้าปาก
อ้ำ
ปลาพ่อจะหน่อยเปล่า
<laughs> อ่ะ อืม
หนามากเลย